งานด่วนรวยง่ายได้เงินเร็วทำได้จากที่บ้าน แต่ที่จริงแล้วเป็นการหลอกลวงอย่างโหดร้าย งานก็ไม่ได้แถมยังเสียเงินและอาจเสียอนาคต นี่คือภัยไซเบอร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับรองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือปอท.ในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สมัครงานเนี่ยนะครับมันมีหลายแบบที่คนร้ายหลอกลวง
คนหางานออนไลน์ต้องตระหนักอุบายภัยไซเบอร์มาได้หลายแนวทาง หนึ่งในนั้นคือการหลอกว่าเป็นการเปิดรับสมัครงาน
เอาแบบแรกก่อนจะเป็นการรับสมัครงานที่ทำได้ง่ายไม่ได้ใช้ทักษะอะไรแต่เขาจะบอกว่าเดี๋ยวจะจ้างเช่นรับจ้างกดไลค์หรือรับจ้างแชร์ข้อมูลแต่ต้องให้ผู้ที่จะสมัครงานเนี่ยโอนเงินก่อนโดยที่เขาจะอ้างว่าเป็นค่าธรรมเนียมมัดจำหรืออะไรแล้วแต่อาจจะอ้างว่ามีคนสมัครเยอะอยากจะจ้างคนที่มีความประสงค์ที่จะทำงานจริงๆเพราะนั้นเนี่ยต้องวางมัดจำครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจเลย200 500 700 1,000แล้วก็จะส่งงานไม่ทำเหยื่อก็ทำจริงเช่นกดไลค์กดแชร์แล้วก็ได้ตังค์จริง
อุบายหลักคือใช้เงินตอบแทนเล็กน้อย หลอกให้คิดว่ายิ่งลงทุนเยอะจะยิ่งได้เงินก้อนใหญ่
พอเหยื่อเห็นว่าได้ตังค์จริงเนี่ยก็ up volume เพิ่มจำนวนเงินไปวางมัดจำสุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นเงินก้อนโตปุ๊บคนร้ายแก๊งเนี่ยก็จะตัดการติดต่อเลยก็เอาเงินก้อนโตไปที่มาแจ้งก็ 50,000 บาท เริ่มต้นจาก200 บาท
บัญชีม้าเป็นหนึ่งในปัญหาที่ก่ออีกหลายปัญหาภัยไซเบอร์
อีกแบบหนึ่งก็คือหลอกให้เปิดบัญชีหวังเอาบัญชีของประชาชนเนี่ยไปใช้รับโอนเงินที่กระทำความผิดอย่างอื่นการรับจ้างเปิดบัญชีเป็นปัญหาอย่างหนึ่งของอาชญากรรมในโลกออนไลน์โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องการฉ้อโกงก็ขอเตือนประชาชนที่อาจจะอยากได้เงินนะครับโดยการไปเปิดบัญชีให้คนอื่นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังท่านอาจจะตกเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยเวลามีคดีความขึ้นมาเนี่ยเจ้าของบัญชีจะเป็นคนแรกที่ถูกออกหมายเรียกถูกตรวจสอบเพราะว่าเงินเนี่ยจากผู้เสียหายจะโอนเงินเข้าบัญชี
บางครั้งเอาการรับเข้าทำงานมาบังหน้า แต่จริงๆ คือจ้างเปิดบัญชีม้า
อีกแบบหนึ่งเนี่ยหลอกให้เปิดบัญชีเช่นอาจจะโฆษณาจ้างทำงานที่บ้านรายได้เดือนละ 20,000 30,000 50,000 ก็แล้วแต่แต่ต้องเปิดบัญชีให้กับนายจ้างเขาก็จะอ้างว่างานที่ต้องทำเนี่ยเป็นงานที่จะต้องมีเงินผ่านบัญชีเช่นรับค่าสินค้าจากคนอื่นหรืออะไรก็แต่แล้วแต่เขาจะอ้างซึ่งเหยื่อเนี่ยก็ไม่ทราบก็ไปเปิดบัญชีให้
หรือบางครั้งคนร้ายก็ใช้การสมัครงานมาหลอกลวง ล้วงข้อมูลส่วนตัวของเรา
ก็อีกรูปแบบหนึ่งอันนั้นคือต้องการข้อมูลส่วนตัวอาจจะเป็นข้อมูลอ่อนไหวเช่นบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดบัญชีธนาคารอะไรก็แล้วแต่คนร้ายอาจจะเอาไปเล่นแร่แปรธาตุไปทำอย่างอื่นอาจจะไปลองเข้ารหัสโดยใช้วันเดือนปีเกิดหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขโทรศัพท์มือถือไปลองเข้าดูถ้าเกิดเราตั้งค่าง่ายๆแบบนี้เขาก็อาจจะแฮ็กเข้าไปได้อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ
หรือในกรณีงานอีกแบบที่ทำให้ผู้สมัครงานต้องเข้าสู่วังวนของแชร์ลูกโซ่
โดนหลอกให้ไปหาเหยื่อในธุรกิจแชร์ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่ก็คือธุรกิจที่ไม่มีอยู่จริงแต่อ้างว่ามีผลตอบแทนมีปันผลมีเงินตอบแทนแล้วก็ได้เยอะเป็นการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนมากในระยะเวลาอันสั้นทีนี้รูปแบบของเขาเนี่ยก็คือหาประชาชนเนี่ยมาร่วมลงทุนกันแล้วก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่เขาจะให้ไปเป็นแม่สายให้ไปหา ลูกทีมให้ไประดมทุนจากลูกทีมมา เช่นถ้าคุณหาลูกค้ามาได้ 10 คนคุณจะกินเปอร์เซ็นต์ 10% 20% ของเงินที่ลูกขายคุณมาร่วมลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
และแม่ข่ายก็อาจกลายเป็นหนึ่งในจำเลย
สุดท้ายเนี่ยพอธุรกิจแชร์ลูกโซ่มันไปต่อไม่ได้ ตัวแม่ขายเองเนี่ยอาจจะถูกดำเนินคดีนะครับในฐานะตัวการร่วมก็ได้ ทั้งที่แม่ขายเนี่ยอาจจะไม่รู้หรืออาจจะรู้อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์ในชั้นศาลต่อไป
รองผู้การปอท.แนะคนหางานดูให้ดีทั้งที่ตัวหน่วยงาน เนื้องาน และตัวตนของผู้ว่าจ้าง
สมัครงานในโลกออนไลน์เนี่ยให้ดูตัวเนื้องานก่อนสิ่งที่เขาว่าจ้างเราเนี่ยมันคือธุรกิจอะไรมันมีจริงไหมมันเป็นไปได้ไหมลำดับต่อมาเนี่ยเช็คข้อมูลนายจ้างมีตัวตนจริงไหมเคยมีประวัติการโกงหรือไปทำเรื่องที่ไม่ดีหรือเปล่านะครับแล้วก็บริษัทหรือที่ตั้งของธุรกิจอันเนี้ยมันอยู่ที่ไหน
โดยเฉพาะพวกที่ต้องโอนเงินหรือให้ข้อมูลส่วนตัวไปก่อน
สังเกตก่อนเลยว่าอะไรก็แล้วแต่กล่าวอ้างว่าจะให้เงินเราแต่ต้องวางเงินมัดจำก่อนโอนตังค์ให้เขาก่อนอันนี้ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่ามันก็เป็นในรูปแบบเหมือนการทำผิดอย่างอื่นเช่นหลอกให้กู้เงินแต่ว่าต้องโอนเงินมาเป็นค่ามัดจำก่อนจะเห็นได้ว่าคนร้ายจะพยายามใช้วิธีอะไรก็ได้ต้องการเงินจากเหยื่อมาก่อนถ้าเจออะไรที่อยากได้เงินอยากได้ของอะไรของเขาเนี่ยต้องโอนเงินมาก่อนก็ระมัดระวังพึงระลึกไว้เลยว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพครับ
หลอกสมัครงานออนไลน์ อีกหนึ่งภัยไซเบอร์ที่ต้องรู้เท่าทัน เพื่อป้องกันก่อนเจอของจริง ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ เช็คข้อมูลตรวจสอบที่มา ก่อนแชร์เพื่อความชัวร์นะครับ